ไปแล้วได้บัดนี้ มาจูงเอาแม่ มาจูงเอาแม่พี่น้อง จูงเอาแม่ไปใส่รถ แม่บ่ไปนำ สิไปแล้วได้บัดนี้ ฮอดฮ้านยายเขียวกึบโลดนี่ ให้อีขึ้นล้างถ้วย ดังไฟถ่า ไปฮ้านยายเขียวพุ้นนะพี่น้อง มี FC ถามมาเมื่อคืนเนาะว่าลูกสาวซุยคือเว้าว่าไม่ไม่ <laughs> ก็บ่จักเลยเนาะพี่น้อง เด็กน้อยเนาะพี่น้อง มันคือจะว่าอันนั้นมันก็เว้าจั่งซั้นเลยเนาะ ก็เป็นทุกภาษาแหละพี่น้อง ABCD ก็ยังอ่านได้ ภาษาใดมันก็เว้าไปเบิดหั้นแหละ เด็กน้อย พัฒนาการของมันเนาะ ฟังแล้วก็จำ สิไปได้ สิไปได้ เคย ค่ำส่ำนี้เคยไปฮ้านค้า ป๊าด พี่น้องเอ้ย หมากม่วงมันแม่ยายเขียว สมากระดอกกระเดี่ยแท้อันนี้ ป๊าด ต้นจนสิริแต่ละต้นโพดโพ ส่ำสิกินพี่น้องเอ้ย ส่ำสิกิน ได้ขายพร้อมพุ้นแล้วนี่ ต้นนี้สิเป็น ต้นนี้หมากม่วงมัน ป๊าด สมาดกกระดอแท้นี่ เบิ่งดูพี่น้อง บ่เคยเห็นปานนี้จักเทื่อพี่น้องเอ้ย เออ มีปีนี้สมากระดอกกระเดี่ยแท้นี่นะ มันอยากเกินนะพี่น้อง พิลึกพิโล อันนี้นะต้นหมากม่วงมันพี่น้องนี่ เบิ่งดู คันมันจับเบิดมันบ่เฮ็ดยำย่างอยู่บ่พี่น้องเนี่ย หึ คันมันจับเบิดมันบ่ย่อยยับย่างอยู่บ่อันนะ มาเด้อ มาเด้อ เป็นคู่ก้านคู่กิ่งพี่น้องเอ้ย จนบ่หวะบ่เว้นเลย อันนี้พวกน่ะสิเป็นน้ำดอกไม้อิหยังอะไรพี่น้อง มึงดูพวกกกน้อยๆนี่ก็ มีจักต้นก็เป็นเบิดทุกต้นเลยพี่น้อง ผู้ทางในก็มึงดู อันนี้ก็หง่าจนกองจนหลี โพดอีหลีพี่น้อง โพดอีหลีปีนี้ เกินไปแล้วพี่น้องเอ้ย คันมันเป็นคู่หมากคู่กิ่งนี่ ง่านี่ จนสิได้ค้ำเอาพุ่นเลยนี่ ปีกายนี่บ่ได้เป็นหลายกว่านี้ ยังดกมหาดก ปีนี้แฮงเต็กแล้ว ปีนี้ดอกหลายปานนี้เนาะพี่น้อง เพิ่นน่ะผลสิดีเพิ่นน่ะ ติดดอกไฟเลย โอ้ กกในแอปเปิ้ลก็ดกแท้ๆ พิลึกพี่น้องเอ้ย อี สิไปไสอีเอ้ย สิไปไส มาจูงแขนอยากให้ไปนำ แม่บ่ทันนึ่งข้าวเด้อลูก มาจูงแขนบ่นะ เด็กน้อยคู่มื้อนี้เนาะ มันจื่อ ผู้ บัดต้นทางหน้าเฮือนอีก ผู้ กุนพูนอยู่ ส่ำสิกินหมากม่วงปีนี้พี่น้องเอ้ย ของแม่เขียวก็กินได้คือกันพี่น้อง โอ้ อยากรีวิวหมากม่วงให้เบิ่งก็บ่ได้รีดอกพี่น้อง ดูผู้ ป๊าด ย่อยยับย่างอยู่พี่น้อง มื้อนี้ โพดหมากม่วงผู้ ไปแล้วผู้ ลอยลอย หยุด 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 เก๊ หยุด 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 หยุดเดี๋ยวนี้ บ่เอา อ่ะ บูบู บ่เอา บ่มี โอ้ มันจะได้อมยิ้ม หวานบ่มี เห็นบ่นี่ ไป go home, go home, go home. ป้าดโถพี่น้องเอ้ย พากันกินอีหยังเกาะ พร้อมหน้าพร้อมตาเลยพี่น้อง รับทราบอยู่
สบายดีพี่น้องทางเมืองนอกเมืองนา ภายในประเทศและต่างประเทศ
เจ๊ได้มาซื้อนะ โอ้ย มาบ่ทันพี่น้องเอ้ย
มาบ่ทันตำบ่
แต่ว่ามื้อหน้าตำหลายกว่าเก่าเด้อเจ๊ เจ๊วันมันยังหมากมีปลาเล่มอยู่พี่น้อง มีแต่ตอนปลาแดกนะ
ทำยากกว่าน้องๆ เลยนะ
ตำมั่วตำซั่วมีเบิดแล้ว บักโม่ก็เบิดแล้วนี่ ยังแต่เป่าพี่น้องเอ้ย
ยังอัน
ขายได้คืองงนะ
ยัง หากเขาเจ้าผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อเบิดแล้ว มีแต่ถ้าแจกซื่อๆ ปะไว้มันสุกคักๆ จั่งสิแจก
โอ้ย ให้มันเน่าบ่
หวย มันก็บ่เน่าเลยเนาะ ไว้ให้มันสุกคักๆ เลยก็จั่งแจก แจก เออ บ่ลืมดอก
ไม่ใช่วันเป็นคนแรก
บ่ลืมดอก เพิ่นเหมาไปแล้ว เพียงแต่ว่าไว้ให้มันสุกจั่งสิแจก
อยู่ยาบาดข้ามคันแจกอย่าลืมแม่ใหญ่เขียวเด้อพี่น้อง
<laughs> เออ และเฮาสิแก่มาจอดเฮือนแม่เฒ่าบุ้มนี่แหละ
เออ อย่าลืมอันนี้คือกันเด้อ
บ่ <laughs> แล้วแต่สิโจมได้แล้วก็เอาส่ำนั้น
ผู้ใดโจมไวบ่
เออ
ใครอยู่ผู้มีสามมือก็มีแล้ว
<laughs>
ผู้ละสองมือที่มันสิบ่ได้แล้วเนาะ
แม่ใหญ่วันสามมือบ่
เอาสามหน่วย ให้หลายกว่าหั่นก็บ่เอาพี่น้องเอ้ย
อยากได้สามหน่วย
เอาสามหน่วย
ได้ เฮาอยากปะให้มันสุกคักๆ ซะก่อน เพิ่นว่าโบมเนาะแม่เฒ่า โบมมันสุกคักๆ แล้วจั่งสิแจก มันจั่งแดงคัก
มามีแต่แนวกินพี่น้องเอ้ย กินบักโมแล้วก็มากินกล้วยอีก มีแต่แนวว่า
คันแจกก็ถือผู้ละหน่วยละหน่วย
มาบ่ทัน เจ๊น่ะเด้
ผู้ละหน่วยสองหน่วยแหละ
มาทัน
แบบมันจั่งสิทั่วถึงหลายคนเนาะพ่อเฒ่า
แม่น
ให้มันได้กินหลายๆ คนหั้นนะ
แจกหลายมันก็บ่ได้ทั่วถึงกัน
แม่น
อันนั้นผู้ละหน่วยละหน่วย 10 คนก็ 10 หน่วยแบบนี้
คันน้อยๆ ก็สองจั่งซี้นะ
มีหลายๆ คนหรือมันตาม
มันจั่งม่วน
โตนะใช้อามานะแม่เบอร์โตกัน
เอาให้มันให้ยังอมยิ้มนะ
สิโทรหา
แม่ซุยเสื่องแล้วยังไปค้นให้น้องอยู่ หาเห็นบ่
เอาไปเข้าไปเนาะ
ขอมา ขอมา
น่ะ โตน้องฮ้อน เอาไป เอาไป เอาไปอมยิ้มนะ กินบ้านลักล้านเลย คันสิเห็นเอาเลยก้มกิน เอาลูกอะ เอานะ หามในมือมึงน่ะ ตัวเป็นคือไอศครีมนะ ไม่น้องนะไว้ มันลืมเลย
ภาษาไทยเด้อ โตโต
แกะให้น้อง
อีน้อยมานำบ่ทันซะ อีน้อยกะเนาะ มา
แกะ เขาแกะแนวใดซั่นน่ะ บีบเอาอีก คือแหนจนอยากตายก็ยังบ่หลุด
บีบแล้วมันสิแตก
ถือนู่นนี่
หลายคู่หลายคนมากินนำกันจังแซ่บพี่น้อง
บ่ได้โทรเอิ้นกันมากินว่า
กินผู้เดียว แม่เดียวก็บ่อยาก
แม่นแหละ กินซุมกัน
ซุม
กินซุมกินแซวกัน
เบิ่ง เดี๋ยว นม นม ดูดนม เออ ดูดนมนี่
เออ มันเส้นแข็ง คันอื่นแล้วมันเฮ็ดแอะแหละอยู่แม่เฒ่า อันนั้นน่ะ มันคันตำแล้วตำอันนั้นแล้ว เบิ่งน้องเด้อ ให้น้องเป่าอีกเด้
อ
บ่ทันนั่น แม่เฒ่า เจ้าบ่ทันลองผ่าบ่ โตเอามาให้บุ๋มนะ อันนี้
หวานแน่น่ะ
ขนาดมันสุกแหละ หวานบ่ คันมันสุกน่ะมันหวาน หมากโมนั่น หน่วยน้อยๆก็หวาน เออ คันมันสุกน่ะหน่วยน้อยๆก็หวาน เออ คันมันสุกน่ะมันหวานคู่อัน เออ อันนี้แม่เฒ่า
หวาน หวาน เอาว่าสิเมี้ยนให้แม่อาเต้เมี้ยนหน่วยหนึ่ง
เออ
เออ บุ๋มสิบ่ฮ้ายบ่นี่ น้องเพิ่น ฮ้าย ฮ้ายแล้วมากินโลดสูว่ะ เอาพาไปกินนี่ว่ะ
เลือกมาให้เพิ่น เพิ่นว่าเลือกหมากโมหน่วยเป็นตากินมาให้กูแน่เด้อ เพิ่นว่า
เพิ่นกินบ่ได้ เพิ่นหากันเซาไข้
เฮาก็บ่ได้บอกเพิ่นได้ว่าเลือกมา เพิ่นฮู้แหละ
ฮู้
เออ มันก็สุกจบเจือเนาะ หน่วยน้อยๆก็หวานแม่เฒ่า คันมันสุก คันมันสุกหน่อยหนึ่งก็ยังหวาน แบบมันใหญ่มาแล้วเฮาก็บ่ได้ใส่ยาเด้แม่เฒ่า
กินได้นี่
นั่นแล้ว อันนี้ยังว่ามันบ่มได้หลายคืนแล้วน่ะนี่
กินได้นี่เนาะ
เออ กินเลย
ของเพิ่น ถ้าเฮาบ่ได้ปลูกเอาให้ไผ
พี่น้องเอ้ย ผมเจ๊
แซ่บแฮง
สามมื้อยังแซ่บอยู่ผม คือสามมื้อยังขายอยู่ว่าถึงสามมื้อค่ะเนาะ
สามมื้อแล้ว
สองมื้อเพิ่นน่ะอิ่มแล้ว ยังมื้อที่สาม
ยังมื้อที่สามบ่ทันอิ่ม
เอ้ย เพิ่นไปหาขี้ซี่ตะกี้เนาะ
หานำกันนี่แหละเนาะ
ฉายาเพิ่นไปหาขี้ซี่ แม่น
โอ้ย ได้มื้อหลายๆเด้ว่า มื้อนี้ไปทางนี้ มื้อนี้ไปทางนั้นว่า ซี่เป็นหลายอีหลีได้เนาะ ยังอยู่ยังยาง
เพิ่นบ่ทันน้องชายเพิ่นเนาะ
มันคู่มื้อนี้มันอยากเบิดเนาะ
ซี่เพิ่นหลายบัดนี้ เอาตัวนี้เพิ่นยัง
น้องอยากเข้าแก๊สบ่ พี่อยากเฮ็ดหยัง ให้น้องเล่นได้คุยนะ
ต้นนั้น เอาตัวนี้เพิ่นยัง
เออ สุกจบเจือพี่น้อง หน้าแดงอยู่ตรงค่อมอยู่
หลายเด้ว่า
จ้างเขาลุกเบิดโลด
สามมื้อนี่ว่า
นี่ว่า 3,000 3 มื้อเอามื้อ
คือกันชื่อเพจเขานะ แท้จริงเฮาบ่ได้เป็นคนตั้งเองได๋ บ่ได้ ชื่อเฮาก็บ่ได้แม่นได๋ FC เขาคอมเมนต์มาแล้วว่า
เจ๊ละแดง
เจ๊ละแดง ตั้งชื่อบ่แม่นซุมเฮาตั้งเอง
โอ้ย แม่เฒ่า
FC ตั้งให้
เอาลิ้นๆ นะ
เลอะเทอะม่วน
เออ ให้อีบุ้มมันมาให้เล่น
เธอม่วน ย่านหยัง เฮาเตะบ่
มันแซ่บนำบ่อนดินทรายซื่อๆ ดอก คันดินด่างมันก็โค้งๆ
โอ้ย
ขนาดเช้าก็ยังหวาน
เพราะว่าเฮาก็บ่ได้ใส่ยาหลายเด้แม่เฒ่า มันใหญ่วิดส่ำนะ เฮาบ่ได้ฉีดเลย บางคนนะเขาเจ้าสิฉีดยาเร่งหมาก ยายืดหมาก ยาให้มันแดง เออ แดงซื่อๆ เขาเจ้าให้มันยืดหมาก อันนี้เฮาฉีดแต่พวกมันยังน้อย มันใหญ่วิด เฮาปะยาจะแต่เหิงแหละ บ่ได้ฉีด ฉีดยาน่ะเป็นสามเทื่อสี่เทื่อแหละ สี่เทื่อแหละ แต่พวกมันยังน้อยนะ สี่เทื่อห้าเทื่อ
เป็นนำดิน
เออ
ดินแซ่บก็แซ่บ
เอาอันนั้นไปให้อ้ายทีนะลูก
แซ่บก็บ่แซ่บ
เอาอัน
แล้วก็เอ็มร้อยก็เทื่อหนึ่ง
สิเอาหยังลูก แบบบ่เอามีกล่องแก้วลูก
อันนี้กินเฮ้ย เอ๊ะป้า
กระทิงแดง เออ ไปให้อ้ายเนี่ย ให้อ้ายที อ้ายทีมาขุดคุ้มมะพร้าวให้เด้
อยู่ในไสนะ ขุดในไสแม่เฒ่า
โตยังว่า
เฮาบ่เห็น ย่างมาคือบ่เห็นคน เฮาก็ว่าอุ้มๆ มาอยู่ เฮาบ่เห็นไผ หามเบิ่งน้องให้เด้อ อีเอ้ย บ่ ลับมาทางพี้
อ๋อ ของแม่น่ะ
มันบ่หวาน
บ่หวาน
มันคือจะขายว่าซื้อได้ใช้หมูคือหวาน บ่ทันได้ถาม
ว่า
เขามาขายหมู่บ้านนี่ บ่ทันได้ถาม มาฮอดแล้วก็กินโลด
มันเป็นนำดินนั่นนี่นั่น
ปลูกใส่ดินทรายบ่ มันละหวานแท้ หน่วยมันก็บ่ได้งามเนาะ ขี้ลายๆ แบบกระปุด เออ สีสันมันก็
กินมื้อน่ะ
ในเงินร้อยยี่สิบ ตัวโตอยากทำพวงมาลัยให้ เอาอันแล้วมาลำมันเด้
เขาโหเลยเด้ เป็นของย่าเฮ้ย สุดละเฮ้ย
เขานำมามา
เขาเป็นของย่าเนาะ
พ่อกับลูกกัน ลูกเขยกับพ่อเฒ่าส่ำกันน่ะเด้ เขาเว้า
เบิ่งเด้อ หามใหญ่น้องเป่าอีกแล้วอีเอ้ย
เออ แล้วก็มา
ว่าเรื่องหมอลำพี่น้อง สรุปว่าแซ่บแม่นบ่หมากโมนะ เออ เดี๋ยวมื้อแจกสิเอิ้น เออ <laughs> พอผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นเหมาแล้วบ่แล้ว รอแต่มื้อแจก แบบว่าอยากบ่มมันสุกกว่าหั่นน่ะนะ ตอนปิดมันบ่สุก คันบ่ปิดเพิ่นหมู่ลัก ก็เลยปิด เผาหั้นแหละ เผาอยู่ลุ่ม หมากโมผัดอยู่เทิง ก็เลยปิดซะก่อน ปิดสามไฮ่เองนะ ที่เหลือก็ยังปะให้มันสุกอยู่หั่น แล้วจั่งปิดมานำหลังว่ะ
แล้วบักนั้นมันพูดได้ใส่ผักแก่เลย
กำลังมันเพียงนี่บ่ ยังบ่ทันใส่ผัก กำลังใหญ่ ไปแล้วพี่น้องเอ้ย ไปนำลูกกันพี่น้อง โอ้ย
บ่ได้ไปเยี่ยมยามบักโมเนาะ บักโมใส่พู้นแหละ
เบิ่งแม่
บักโมไผเขาว่าบ่มี ว่าเยี่ยมยามพู้นแหละ ว่าทางภาคบ่ได้ คนบ่ได้ไปเบิ่ง
ไปเยี่ยมยามกินข้าวสวนบ่ กี้เอ้ย
ก็ไปบ่จักมื้อ โอ้ย เว้าไปซื่อดอก
บ่ไปดอก ถ้ากินอยู่นี่ จักหน่อยแจกนี่ จังสิเอิ้นหา ส่ำนี้แหละพี่น้อง เอาลูกก่อน เออ บ่ทันได้มื้อ ให้มันสุกคักๆซะก่อน บ่เกิน 2-3 มื้อดอก
ขอบใจหลาย
ขอบใจล่วงหน้าพี่น้อง
รอถ้าสิกินบักโมเนาะ
โอ้ แซ่บไปเนาะ
หวานแท้ๆ แซ่บแท้ๆ
เป็นสุข สุขภาพเข้มแข็ง มั่นยืนรุ่งเรือง สุขกายสุขใจเด้อ
สาธุ
สาวซุยก็เป็นสะพานบุญ ก็อยู่ดีมีแฮงหลานเอ้ย เช่นเดียว
โดย ให้มันไขโลด ให้มันไขโลด ให้มันไขโลด
ก่อนแล้วเนาะ
ขอบคุณไว้ก่อน บ่เป็นหยังดอก จะได้ก็ได้กินชัวร์